ธรรมนัสแจ้งข่าวดีพักหนี้สหกรณ์พร้อมกับจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยหลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรวิสัย จำกัดสาขานกเหาะนะคะ ตำบลดงคลังใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชูศักดิ์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ เข้าร่วมว่าวันนี้ได้มีการมาตรวจเยี่ยมสหกรณ์ เพื่อที่จะให้กำลังใจและก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ที่บริหารจัดการสหกรณ์เกิดกำไรถึง สามสิบสาม ล้านบาทค่ะ และก็สามารถจัดสรรเป็นกำไรให้กับสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือ ถือเป็นสหกรณ์ตัวอย่างที่ดีนะคะ พร้อมเยี่ยมชมการดำเนินงานภายในสหกรณ์ดังกล่าวด้วย ซึ่งปัจจุบันให้ราคารับซื้อข้าวกิโลกรัมละ สิบสาม บาท หรือว่าตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ก็ได้แจ้งข่าวดีว่าในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ รัฐบาลจะสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาท รายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะ พร้อมมอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ หรือแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์จำได้จัดทำแผน พักชำระหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ด้วย โดยใช้มาตรการเดียวกับธนาคารธกส รวมถึงเตรียมงบประมาณสนับสนุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านอธิกรมบดีการข้าวนะคะ กล่าวว่ากระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวก็ได้มีการจัดเตรียมเม็ดพันธุ์ข้าวราคาถูกให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สามพันห้าร้อย ตันนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิ ราคากิโลกรัมละ ห้า บาท ข้าวขาวกขหกนะคะ กิโลกรัมละ สี่ บาท ให้พี่น้องเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมทั้งจัดเตรียมงบสนับสนุนเพื่อช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตวงเงิน สองล้านหกเก้าแสนหกหมื่นบาทนะคะ โดยเกษตรกรที่สนใจก็สามารถขอรับสนับสนุนได้นะคะ ที่ศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดอีกด้วยนะคะ และนี่และนี่นะคะก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับชาวนาเตรียมรับเงินกันเลยนะคะสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ